เดี๋ยวเราไปสำรวจความคิดเห็นของคนอื่นกันบ้าง ประชาชนคนอื่นๆว่า เอ๊ะเขามีมุมมองแนวคิดเรื่องของ Soft Power ไทยอะไร ที่อยากให้ชาวโลกเนี่ยได้รับรู้ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูค่ะ
ดิฉันคิดว่าขนมไทยค่ะ เพราะว่าขนมไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ดิฉันคิดว่าสามารถที่จะประสบความสำเร็จในการส่งออก Soft Power ไปทั่วโลกได้ค่ะ
อยากให้ศิลปินไทยไปจัดคอนเสิร์ตที่ต่างประเทศมากขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ แล้วก็รู้จักศิลปินไทยไปในตัว
แบรนด์กีฬาไทยครับเอาผ้าไทยแบบ เศษผ้าไหมอะไรเงี้ยไปใส่ในชุดกีฬาของนักกีฬาครับเพื่อจะได้เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ ชุดกีฬานั้นๆขายดีขึ้นครับ
ภาพยนตร์นะครับ คือถ้าเรา on air ไปต่างประเทศอ่ะคือภาพยนตร์เราที่เขาดูอ่ะจะได้เห็นว่าอาหารการกินท่องเที่ยว วัฒนธรรมหรือเครื่องดื่มต่างๆ ที่ยอดฮิตของประเทศไทยจะให้ต่างชาติเขาได้รับรู้แล้วมาเที่ยวประเทศไทยมากขึ้นนะครับ
อยากเห็นผ้าไทยของเราออกไปสู่ตลาดโลกเยอะๆ เรื่องแฟชั่นเราก็ไม่แพ้ใครเลย อยากให้เป็นอีกหนึ่ง Soft Power ของไทยที่ส่งออกไปทั่วโลก
ภาพยนตร์ไทยของเราเป็นอีกหนึ่งความบันเทิงที่มีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดนักแสดงทีมงานมีความเป็นมืออาชีพ เลยอยากให้ภาพยนตร์ไทยไปไกลกว่านี้ค่ะ
ประเทศไทยมีเทศกาลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์ลอยกระทง เป็นอีกจุดหนึ่งดูดของนักท่องเที่ยว ที่จะมาเที่ยวประเทศไทยเยอะๆ
ส่งอาหารไทยไปครัวโลก อาหารไทยของเราเนี่ยมีรสชาติที่เด็ดมากๆ จึงอยากให้ชาวโลกได้ชิมรส จะได้รู้ว่าอาหารไทยอร่อยไม่แพ้ชาติใดในโลก
มวยไทยค่ะ มวยไทยถือว่าเป็นกีฬาที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน จึงอยากเผยแพร่กีฬามวยไทยให้ไปสู่เวทีโลก
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรียกได้ว่าหลากหลายความคิดเห็นเลยทีเดียวในเรื่องของ Soft Power ที่อยากไปให้ชาวโลกได้รับรู้ นอกเหนือจากคนอื่นๆแล้วเรามาถามคนใกล้ตัวของเราเลยละกันคุณนราคะ
ครับ
คิดว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยอย่างหนึ่งที่ต้องเลือกให้แบบเรื่องนี้แหละฉันว่าชาวโลกต้องควรรับรู้เกี่ยวกับไทย คิดว่าเป็นเรื่องอะไรคะ
จริงๆ เราอะรับวัฒนธรรมความงามจากที่อื่นอะมาเยอะมาก
อืม
ก็รู้สึกว่าเราก็มีความงามในแบบของเรานะ
ใช่ไหมคะ
คือคนไทยก็มีอ่ะโอเค
<laughs>
คนไทยผิวไม่เหมือนเกาหลีหรอก
อ่าใช
คน่ไทยผิวไม่เหมือนชาวยุโรปหรอก
อืม
แต่เราก็มีทรัพยากรบางอย่างที่ ประทิงผิวได้
เออ
ดี พวกดอกไม้ไทยนะครับ
อืม
เอามาใส่เป็นวัตถุดิบในการปรุงผิว่เนาะหรือว่า
นี ค่ะ
เขาเรียกอะไรสมัยก่อนมาแบบที่เขาเอากุหลาบมาโรยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าแบบเนี้ยต่อยอดธุรกิจได้ดีเลยพอเป็นเครื่อง
อืม
อืม
สำอางเสร็จนะครับมาเป็น service เป็นบริการต่ออันนี้ก๊อปไอเดียได้นะฮะพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายนะ
อืม นี่
<laughs>
ก็ทำสปาซะใหญ่ๆไปเลยก็เป็นแบบศูนย์ของ
อ่า
healthcare อู
อืม
อืม
ธุรกิจ wellness
ใช่
เต็มไปหมดเลยฮะก็
อืม
อืม
คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นการต่อยอดได้แบบเก๋ไก่ส
อืม
<coughs> แล้วยุนอาล่ะครับไม่เอาแล้วเหรอ
ไลเดอร์ ยุดเรารับเขามาจริงๆเราหน้าสวยเหมือนเขาแต่ว่าเราอยากให้เขา
<laughs> นี่
อืม
หน้าสวยเหมือนเราบ้างเหมือนกันฮะ
อ่า
อ๋ออยากบำรุงผิวในมุมเราเนาะ
ใช่ ใช่ฮะ
<laughs> แล้วอาจารย์ล่ะคะอยากให้มีซอฟต์พาวเวอร์อะไรที่เอ้ยอันเนี้ยแหละเด็ดควรจะต้องแบบชาวโลกต้องรับรู้เลย
อาจจะไม่ใช่เป็นตัวไหนเด่นนะครับแต่ถ้าถามว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นเรื่องของตัวครีเอทีฟตัวไหนที่น่าจะส่งเสริมมากผมว่าน่าจะเป็นภาพยนตร์
อ่า ค่ะ
อืม
อืม
เพราะในภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเราขายได้ทุกอย่างอะครับ
อ่าจริง
อืม
เสื้อผ้าสถานที่อาหาร
ค่ะ
สมมุติว่ามีสาว เราเป็นแฟนกันมาจากต่างชาติเป็นหนุ่มไทยเข้ามาถึงเสร็จปุ๊บก็พาเข้าสปา
อืม
อ่
ไทยเอาข
อ่า
า
มิ้นทาชุบแป้งสักนิดนึง
<laughs>
อยากเป็นพระเอก
ทอดได้เลยนะคะเนี่ย
นี่นางเอกพระเอก
บำรุงผิว เพราะฉะนั้นผมว่าหนังเนี่ยครับมันสามารถที่จะมีโครงเรื่อง
อืม อืม
ที่เล่าเรื่องแล้วทำให้คนเหมือนไล่ตามแล้วสงสัย
อืม
จริงๆอุตสาหกรรมหนังตอนเริ่มต้นที่สมมติสมัยนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
เราก็จะเห็นเรื่องของตัวเจมส์บอนด์
อืม
ที่แบบเนี่ยขายของเต็มเลย แล้วตอนหลังก็แบบโอ้โหรถยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้พระเอกหยิบมาต้องเห็นนาฬิกา
อืมอืม
อืม
แต่สมัยก่อนนะครับหนังเรื่องแรกถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็จะมีเรื่องคาซาบลังกา คาซาบลังกาก็จะเป็นหนังเรื่องแรกที่มีการแอบขายของ โดยของที่ขายเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเบอร์เบอรี่จากอังกฤษ
อืม
อื
อืม
แล้วพอเอาเข้ามาแล้วพระเอกใส่ครับพรึบเดียว
ม
ของที่ดังอยู่แล้วในอังกฤษ แล้วตอนนั้นก็ฮิตมากในฝรั่งเศสกลับกลายเป็นมาบุกตลาดในอเมริกาได้ ผมว่าลักษณะของ
อืม
อืม
การที่เราใช้หนังเป็นตัวเล่าเรื่องและทำให้คนแบบติดตามและสนใจเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นอะไรที่ช่วยในเรื่องของการส่งเสริม
อืม
อืม
ทำหนังได้ตังค่าหนังด้วยแถมยังได้
อืม
อืม
แฝงการโฆษณา ผมว่าอันนี้เหมือนที่
อ่า
ของ Kings the Land ที่เขามาเงี้ยครับก็จะเป็นเหมือนแบบตัวอย่างที่ดีว่าถ้าเราลงทุนดีๆนะเล่าเรื่องดีๆขายได้ตั้งหลายอย่างเนี่ย
ค่ะ อืม อ่ะอันนี้จริงนะคะเห็น
อืม
ครับ
ด้วยเพราะว่าอย่างไทยเราเอาจริงๆละครเนาะกลายเป็นว่าแฟชั่นของดาราอย่างเช่นอ่ะคุณอ้ำพัชราภามีช่วงหนึ่งที่ใส่เสื้ออะไรคนก็จะแบบแฟชั่นในตลาดช่วงนั้นก็จะ
อืม
อืม
มีเสื้อแบบนั้นเนี่ยเยอะมากหรือแม้กระทั่งกระเป๋าแว่นตาดาราใน
อืม
อืม
ภาพยนตร์หรือว่าละครเรื่องนั้นที่คนกำลังอินคนดูเยอะๆเนี่ยก็กลายเป็นว่ากลายมาเป็นแฟชั่นที่ขายได้แล้วก็ขายได้ดีด้วยอะไรแบบนั้นเนาะ
อืม ครับ
แต่มุมเมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือน ช่อง7หรือ <clears throat> ช่อง5ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คนแถวนี้ใกล้ๆบ้านเราเนาะคนลาวคนพม่าเห็นก็แบบแต่งตัวตาม
อืม อืม อ่
อ่ะจริง
แต่ถ้าเกิดเล่าเรื่องเหมือนแบบนาราเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยเนี่ยมาพัก
า
รีสอร์ท5ดาว
อืม
มีความเป็นธรรมชาติ ตื่นเช้ามาเห็นช้าง อยู่ไหน ให้อาหารเสร็จ
เออ
ค่ะ
ปุ๊บแล้วสปาต่อโอ้โ
มีกิน
เออ
ห
ดอกปีบกินดอกแก้ว่มาอย่างเงี้ย
นี
ตื่นขึ้นมาก็เด็ดดอกไม้กิน
เออ
ใช่
แย่งผึ้งอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นอะไรที่น่าสน
ก็ฟินดีเหมือนกันนะอาจารย์ใช่อืม
เออก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่ง
อย่าลืมติดตามชมรายการ NIA Live Update ทุกวันที่ 15 ของเดือนเวลา 1 ทุ่มนะครับ
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NIA Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารดีๆเกี่ยวกับนวัตกรรมค่ะ กดเลย